สวัสดีครับ พ้อผมอีกแล้วนะครับ กับเชฟยุทธนะครับ เชฟยุทธประเทศฟินแลนด์นะครับผม ครับหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนนะครับ ประมาณหลายเดือนเติบนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปครับ ครับพอดียุ่งๆกับงานนะครับ งานอยู่ร้านก็หลายนะครับ ก็เลยแบบ ตอนนี้มาอยู่ฟินแลนด์ก็หลายปีครับ ตอนนี้ก็เริ่ม คือพอดีมี โปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับ เป็น เกี่ยวกับเฮ็ดรถขายอาหารนะครับพี่น้อง เป็นรถ foodtruck นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเริ่ม ขั้นตอนแรกครับ ผมกำลังจะ คือซื้อรถนะครับ ซื้อรถเกี่ยวกับ รถตู้นะครับ เป็น เอามาเฮ็ดรถ foodtruck นะครับ รถตู้ ที่ผมไปเบิ่งไว้นะครับ ผมหาข้อมูลประมาณ โดนเติบนะครับพี่น้อง หาข้อมูลเกี่ยวกับรถว่าสิซื้อรถ แบบใดซื้อรถรุ่นใดยี่ห้อใดราคาจั่งใดนะครับ พี่น้องผมก็เปิดหาในเว็บไซต์ก็ เบิ่งใน ของประเทศฟินแลนด์เนี่ยนะครับ ว่า มันแพงบ่รถ เขาสิใช้งบประมาณหลายปานใดนะครับ ในการเฮ็ดไอ้รถ foodtruck นะครับรถขายอาหารเคลื่อนที่ คือไอ้ โปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็คิดมาได้โดนแล้วครับพี่น้องว่า เห็น เกี่ยวกับ รถขายอาหารเห็นเขาขายเป็นแบบ อาหารเกี่ยวกับ อิหยังล่ะขนมปังพวก อาหารฝรั่งจั่งซี้ครับ ผมเห็นเขาแล่นไปขายอาหารจีนก็มี เป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นอิหยังหลายๆอย่างนะครับ ผมก็เลยอยาก ผมเห็นพอดีผมเห็นไอ้ ของคนไทยคนหนึ่งเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าอยู่ในประเทศฟินแลนด์ก็น่าจะหลายเจ้าอยู่ครับ แต่ผมเข้าไปเบิ่งใน TikTok ของพี่คนหนึ่งนี่ล่ะ ผมก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ แต่ว่าผมก็คิดมาแต่โดนแล้วครับพี่น้อง คิดว่าสิเฮ็ดรถขายอาหารตั้งแต่ผมมาอยู่ประเทศฟินแลนด์ตั้งแต่ปีแรกนะครับ ผมเห็น พอดีผมมาอยู่กับพี่สาวนะครับ มาเฮ็ดร้านอาหารนี่แหละครับมาเปิดร้านอาหารอยู่ประเทศฟินแลนด์ มาแรกๆผมก็ ขับรถส่งอาหารนะครับ ขับรถส่งอาหารแล้วก็มาในนามเป็นกุ๊กเนาะครับ กุ๊กแล้วก็ส่งอาหารพร้อมเฮ็ดกับข้าวพร้อมเรียนรู้ ประสบการณ์เอาประสบการณ์นะครับพี่น้อง เรียนรู้ไปทีละน้อยทีละน้อยก็เก็บประสบการณ์ครับ ผมก็หาข้อมูลเกี่ยวกับรถแหน่เกี่ยวกับ การส่งกับข้าวแหน่นะครับ พี่น้อง ตอนนี้คือผมเริ่มแล้วครับ เริ่มจริงๆจังๆ คือผมใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับ พี่น้อง ผมใช้เวลา1เดือนเพื่อที่จะหารถเนาะ พอดีผมเข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ ผมเห็นรถ ผมหาเบิ่งหลายครับ หาเบิ่งหลายหลายหลายเว็บไซต์ หลายคันแล้วก็มาพ้อคันนี้ ซึ่งเป็นคันที่ เข้าตาแล้วก็ราคา พอเหมาะ คันสีแดงครับพี่น้องรถตู้เป็นรถของยี่ห้อ Ford นะครับ พี่น้องรถ Ford ก็เป็นรถทรงที่เป็นสูงแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อที่จะเฮ็ดครัวข้างในเพื่อที่จะให้เรา อยู่แบบย่างบ่ชนข้างบนนะครับพี่น้อง ก็คือ ให้มันพอดีอะในรถตู้เนาะแต่ว่าเป็นรถที่ มันก็บ่แม่นรถมือหนึ่งเนาะเป็นรถมือสองแต่สภาพดี ผมก็หาครับหาได้แบบ บ่มีความรู้หยังดอกครับ บ่มีความรู้เกี่ยวกับภาษาอิหยังเลยก็หาข้อมูลแล้วก็ การติดต่อสื่อสารจั่งซี้ผมก็ให้เป็นพี่สาวผมเนาะ พี่สาวผมเป็นคนติดต่อสื่อสารให้ผมเนี่ยเป็นคนหาในเว็บไซต์ว่าสิเอาคันนี้เอาคันนี้เอาคันนี้ให้แต่ว่าผมคุยภาษาบ่เป็นครับ ผมก็ให้พี่สาวผมคุย ติดต่อแต่ว่ามื้อที่ ไปเบิ่งรถนี่ครับพี่น้อง ผมก็ ไปเองเดะ ประมาณ100กิโลจากไอ้ร้านผมนี่ไปจากเฮลซิงกินี่ไปต่างจังหวัดแต่ว่าผมบ่รู้ว่า จังหวัดนั้นชื่อจังหวัดหยังนี่ผมบ่รู้เลย ผมไปตาม GPS ไปตาม GPS ว่า ไอ้ร้านที่เพิ่นขายรถน่ะมันอยู่หม้องนี้เด้อผมก็ขับรถไปโดยที่เจ้าของบ่รู้ภาษาเลยบ่รู้เว้าภาษาก็บ่เป็นเว้าเป็นได้แต่คำขอบคุณ Kiitos ส่ำนี้ล่ะ Kiitos แล้วก็ทักทายธรรมดาแต่ว่าการสื่อสารนี่ผมเว้าบ่ได้เลยครับ ผมก็เลยโทรหาพี่สาวผมโทรหาพอไปฮอดแล้วก็ โทรหาให้เพิ่นเว้าให้แล้วก็ให้เพิ่นพาไปเบิ่งรถก็ไปลอง ไปฮอดก็เห็นว่าเฮ้ยมันตรงปกเลยรถคันนี้ สภาพหยังโอเคเลยตรง ผมก็เลย โอเค เอาคันนี้บอกพี่สาวผม ก็เลยแบบ โอนเงินเลยครับ โอนเงินให้เพิ่นเลย รถคันนี้อยู่ตกประมาณ 4,750 ยูโรครับพี่น้อง 4,750 ยูโร ก็ถ้าเกิดรวมค่าใช้จ่ายแล้วก็ประมาณ 4,900 ยูโรนะครับอันนี้ก็คือว่าถือว่าตอนนี้ผมได้รถแล้วครับ ได้รถแล้วนี่คือ step ที่หนึ่งที่ผม เริ่มต้นนะครับพี่น้องเริ่มต้นในธุรกิจของผมคือธุรกิจ foodtruck เป็นรถขายอาหารอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ แล้วอีก ในขั้นตอนต่างๆนะครับต่อไปก็คือได้รถมาแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายรถให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่าในการเริ่มต้นของผมแต่ละ step แต่ละ step ผมสิเฮ็ดคลิปต่อไปนี้ผมสิเฮ็ดคลิปครับเฮ็ดคลิปในการ เฮ็ดธุรกิจของผม ในการดำเนินการแต่ละอย่างคือตอนนี้ผมได้รถมาแล้ว เอ๊ะหมายถึงว่ารถน่ะซื้อแล้วแต่ว่าผมต้องไปเอาวันจันทร์ ที่8ที่สิฮอดนะครับวันจันทร์ที่8ผมต้องไปเอารถ ต้องไปขับมาจากต่างจังหวัด แล้วก็ในการดำเนินการต่อไปก็สิเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปว่าผมจะต้องเตรียมจั่งใด แล้วก็สิมาเว้าให้พี่น้อง มาเว้าให้สู่พี่น้องฟังว่าขั้นตอนการเฮ็ดรถนี่มันยากบ่ ขายของในประเทศฟินแลนด์มันยากบ่ ขายอาหาร เว้าบ่เป็นอย่างผมเนี่ย ที่เว้าภาษาบ่ได้ เว้าภาษาบ่เป็น สิขายอาหารได้บ่เนาะ ผมก็ต้องลุ้นต่อไปครับพี่น้อง คือบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้มาตั้งแต่เกิดดอกเนาะ มันก็ต้องมีการเรียนรู้ นี่ผมบ่ได้ภาษาเลยครับ บ่ได้ แต่ว่าผมอยากขาย อยากเฮ็ด ผมก็ต้องหาวิธีขายให้ได้ ในเมื่อเฮ็ดมาแล้ว ตั้งใจมาแล้ว มันต้องขายให้ได้ครับพี่น้อง นี่คือจุดเริ่มต้นของผมครับ นี่คือ EP 1 ของการสิเฮ็ดรถขายอาหารนะครับ EP 1 ครับ แล้วก็รถ ผมจะเอารถให้เบิ่ง อู้ สภาพดีครับพี่น้อง รถนี่ ราคาถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200,000 ประมาณ 200,000 นะครับ รถตู้ผมซื้อสดเลยครับ รถตู้คันนี้ นี่แหละ รูปที่ผมเอาขึ้นให้เบิ่งเนี่ย เป็นคันนี้เลย ตรงตามปกเลยนะครับ ผมนี่ให้เบิ่ง เลื่อนให้เบิ่งเลยว่า มันสภาพดีแฮงนี่ รถฟอร์ดคันสีแดง สภาพดี ข้างในก็ใหม่เอี่ยมสูง นี่นะครับ นี่รถฟอร์ด รถตู้ครับ นี่แหละครับ คือที่ผมห่างหายไปโดนจากในการเฮ็ดคลิป การลงยูทูบนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับ มันบ่มีแรงบันดาลใจ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดจั่งให้คนเบิ่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเริ่มต้นแล้วครับ เริ่มต้นในการเฮ็ดคลิป เริ่มต้นในการเว้ากับเจ้าของว่าเฮ็ดคลิปแต่ละขั้นตอน มันสิเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้จั่งใด คือติดตาม ขอให้ทุกคนนะครับ ซอยเบิ่ง ซอยติดตามผมแหน่ว่า ตอนนี้ผมอายุ 30 30 นิดๆ ผมมีสร้างด้วยมือของผม ผมมาอยู่ฟินแลนด์ 3 ปี นี่ล่ะคือธุรกิจที่ผมสิเริ่มเป็นของเจ้าของ ผมเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่มาลงทุนในจุดนี้ ส่วนที่มาถึงจุดนี้เลยนะครับพี่น้อง มันก็ยากลำบากแน่ ต้องมีเงินก้อนหนึ่งในกำมือ ส่วนที่มาเฮ็ดธุรกิจนี้ได้ มันต้องมีความอดทนนะครับพี่น้อง จากเด็กน้อย จากเด็กประเทศไทย ล้มลุกคลุกคลาน ผมผ่านทุกอย่างมา เพื่อสิมาจุดนี้ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ถ้าเกิดได้เบิ่งคลิปนี้ คันมันเป็นสิ่งที่ดีก็เอาเก็บไปเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนนะครับ ที่มีความฝันที่เริ่มต้นนะครับ พี่น้องครับ ทุกคนต้องมีการเริ่มต้น ถึงมันสิ ครับพี่น้อง ทุกคนต้องมีการเริ่มต้นนะครับ ถึงมันสิเคยล้มเหลวมาก็ซ่าง เราก็สามารถที่จะยืนได้ ถ้าเกิดเราตั้งใจที่สิเริ่มต้นมันใหม่ครับ ทุกอย่างครับมันเริ่มได้ครับพี่น้อง ผมเป็นคนไทย คนไทยคนหนึ่งที่มาอยู่ต่างประเทศ ต้องยืนครับ มันต้องยืนให้ได้ ต้องสู้ นี่แหละครับ แผนธุรกิจของผม คือมื้อนี้ EP แรกเป็น EP เปิดโตนะครับ EP เปิดโตของผมว่า ผมสิสามารถทำธุรกิจได้บ่ สิสามารถลงทุนได้บ่ พ่อกับแม่ให้มา เอื้อยให้มา ให้ความรู้ ให้วิชา สนับสนุนผม ผมต้องเฮ็ดมันให้ได้ รถขายอาหารอยู่ประเทศฟินแลนด์ครับ เป็น foodtruck ครับ คือผมมีแรงบันดาลใจแล้ว เพราะว่าผมเห็นพี่ในประเทศฟินแลนด์น่ะ เพิ่นได้แฟนเป็นคนฟินแลนด์เนาะ เพิ่นขาย ผมก็เลยอยากเฮ็ดคือเพิ่น อยากมีรายได้คือเพิ่น อยากมีความฝันคือเพิ่น อยากมีจุดมุ่งหมายที่เป็นจุดมุ่งหมายที่สำเร็จคือเพิ่นนะครับ ทุกอย่างมันต้องลงมือทำครับ คิดแล้วครับ คิดแล้วต้องลงมือทำ ถ้าเกิดคิดแล้วบ่ลงมือทำ บ่มีทางได้ครับ อันนี้ก็ฝากไว้ครับ ฝากไว้ให้ทุกคนที่กำลังคิดจะทำธุรกิจหรือว่ายังบ่เริ่ม ก็เอาไปคิด เอาไปเริ่มครับ ตอนนี้ก็ผมเริ่มแล้วครับ ผมเริ่ม นี่ผมมีสมุดเล่มหนึ่ง เป็นไดอารี่ของผม จดรายละเอียด จดทุกอย่างไว้ในนี้ ผมจดทุกอย่างที่ผมคิดออก ผมจด ผมบ่ลืม ผมสิจด จดไว้เพื่อหยัง เพื่อที่เจ้าของลืมตรงนี้ไปก็ได้มาเปิด เอาเห็นแล้วก็ลงมือทำ ทำต่อไป คืออย่างคลิปนี้นะครับ ผมคิดมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วครับ ตอนอยู่ร้านผมคิดว่า ผมสิกลับมาถึงห้อง ผมสิมาเฮ็ดคลิป อันนี้ผมตั้งสมาธิ ตั้งสติอยู่โดนเติบว่าผมสิเว้าจั่งใดเนาะ สิเว้าจั่งใดกับคลิปนี้ สิเริ่มต้นแบบใด กับมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดความเขิน เขินกับกล้อง เขินกับเจ้าของ ที่เจ้าของสิเว้าเนาะครับ แต่พอตั้งสติได้ประมาณจัก 10 นาทีละ เปิดกล้องไว้ มันก็โอเคนะ พอเว้าไปเว้ามาก็ทำให้เรารู้สึกว่า การเว้า การแสดงความคิดเห็นของเจ้าของนะ การอธิบายของเจ้าของ มันก็สิสามารถเอาไปซอยคนอื่นที่เพิ่นอาจจะมีความคิดแบบเราว่าบ่กล้าเว้า บ่กล้าหยังครับ ทุกคนย่อมมีความฝันนะครับ ผมอยากให้คลิปนี้เอาไว้ให้ทุกคนเอาไปเบิ่งให้เป็นแรงกระตุ้นนะครับ เจ้าของว่าเจ้าของต้องเฮ็ดได้ แต่เดี๋ยวเอาสิครับ คลิปต่อไป EP ต่อไปผมก็จะมาเว้าว่าขั้นตอนในการจะเริ่มต้นจั่งใด แล้วก็ได้รถมา เดี๋ยวมื้อสิวันจันทร์นะครับ มื้อจะไปเอารถนะครับ มื้อสิไปเอารถ ผมก็สิถ่ายคลิป เดี๋ยวผมไปกับแม่ผมครับ วันจันทร์นะครับ เป็นวันที่ผมไปเอารถกับแม่ผม แล้วก็แม่ผมจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ แม่ผมจะกลับประเทศไทยแล้วครับ มาอยู่ 2 เดือน ให้แม่ไปเจิมรถให้ก่อน ไปเจิมรถให้มันไข้ดีๆ มื้อนั้นผมก็สิไปถ่ายคลิปกับแม่นะครับ ถ่ายคลิปมื้อไปรับรถ เดี๋ยวมื้อไปรับรถ เดี๋ยวเฮามาเจอกันใหม่อีกเทื่อนึงครับ แต่มื้อนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้ามากันใหม่ครับ สวัสดีครับ